ประเด็นดราม่าไม่หยุดนะครับเกี่ยวกับการต่อสัญญาซาล่าว่าควรต่อหรือไม่ควรนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยเสียงนั้นได้แตกออกเป็น2ฝ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง โอเวอร์ฟุตบอล และสวัสดีแฟนคลับผู้รักฟุตบอลทั้งหลายเลยนะครับเรียกได้ว่าแฟนหงส์ในตอนนี้เนี่ยก็กำลังเสพข่าวมากมายเลยนะครับกับความปรีดีปรีดาและการของ liverpool ที่ตอนนี้หนาวสุดๆเลยกับการเป็นจ่าฝูงแต่ช่วงนี้ก็มีข่าวเยอะมากๆเลยนะครับเกี่ยวกับกระแสการต่อสัญญาของโมซาล่าห์เพราะบางส่วนก็มองแหละครับว่าซาล่านั้นเนี่ยได้รับค่าเหนื่อยสูงเกินไป liverpool นั้นเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องต่อสัญญาก็ได้อีกทั้งนะครับกับการที่ซาล่านั้นพยายามกดดันสโมสรตลอดเลยในช่วงหลังๆว่าเขานั้นอยากจะต่อสัญญาด้วยนะครับมันเหมือนกับว่าเป็นการมัดมือชกสโมสรหรือเปล่าในท้ายที่สุดแล้วคนที่ใหญ่ที่สุดนั้นจะต้องเป็นสโมสรนะครับซึ่งมันก็นานาจิตตังเนาะในแง่คิดในแต่ละฝ่ายนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีการเปิดเผยว่าซาล่านั้นเนี่ยยินดีนะที่จะต่อสัญญากับ liverpool 1 ปีแต่เขานั้นรู้สึกไม่พอใจกับวิธีจัดการของสโมสรนะครับที่ทำให้มันยืดเยื้อมาถึงตอนนี้นะครับโอเคถ้าอย่างนั้นเรามาคุยกันดีกว่านะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้และเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อนๆเบื่อหรือเปล่าเปิด YouTube เพลินๆโฆษณาก็เด้งมาโดยที่เรานั้นกำลังดูเพลินๆดูฟินๆแบบนี้ทุกครั้งไปผมจึงแนะนำบริการผ่าน YouTube Premium เริ่มต้น14 บาทหรือรายเดือน59 บาทอีกทั้งโปรโมชั่นแถมฟรีวิวอีก60 วันคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วดู YouTube ได้โดยไม่มีอะไรมาขวางกั้นสนใจแอดไลน์ Berry PM ฐานลูกค้ากว่า 50,000 คนจดทะเบียนบริษัทถูกต้องไม่ต้องเป็นกังวลใดๆทั้งสิ้นมีบริการแจ้งเตือนหากหมดอายุอัตโนมัติต่อราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่มเป็นอันขาดหรือถ้าอยากดู Netflix นั้นก็สามารถติดต่อเจ้านี้ได้ด้วยเช่นกันอย่าลืมแอดไลน์มา Berry PM หรือสแกนหน้าจอนี้ได้เลยอย่างที่ผมพูดไปว่ามันเกิดประเด็นเนาะจริงๆเนี่ยมันเป็นประเด็นตั้งแต่หลังเกมเซาท์แฮมป์ตันแล้วนะครับว่าซาร่านั้นเนี่ยก็พูดเชิงแบบว่าเนี่ยเขาก็อยากจะต่อสัญญา liverpool นะแต่ liverpool นั้นก็ไม่ได้ยื่นสัญญาให้กับเขาหรือหลังเกมแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็พูดแหละครับว่านี่น่าจะเป็นเกมสุดท้ายของเขาที่เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในเกมในบ้านแอนฟิลด์นะหมายถึงว่าเล่นในบ้านนะครับก็พูดประมาณแบบนั้นหรือล่าสุดนะครับก็มีข่าวมาแหละครับว่าโมซาล่านั้นนะครับรู้สึกว่าอยากจะต่อสัญญากับ liverpool นะครับถึงแม้จะเป็นสัญญาฉบับ1ปีเท่านั้นแต่เขานั้นรู้สึกไม่ชอบนะครับวิธีจัดการของสโมสรสักเท่าไหร่นะครับที่เจรจามาในตอนนี้คือมันยืดเยื้อมาจนเกินไปแล้วนะครับซึ่งแน่นอนว่าซาร่านั้นยังต้องรอนะครับว่าเมื่อไหร่ liverpool นั้นจะยื่นสัญญามาให้กับเขานะครับเพราะว่าฤดูกาลนี้จะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเขาหากไม่ได้รับการต่อสัญญานะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นเกมเนาะระหว่าง2ฝั่งเนาะเพราะเราก็รู้อยู่แล้วแหละครับว่าตั้งแต่หนที่แล้วแล้วเนาะการต่อสัญญาของซาร่ามันก็มีเอเย่นมาเกี่ยวข้องอะไรก็แล้วแต่แต่วันเนี้ยที่ผมจะมาพูดเนี่ยมาพูดเกี่ยวกับประเด็นที่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ซาล่าขอนั้นมันเกินไปหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนเนี้ยมันก็มี2ฝั่งมาเนาะเพราะว่าจะมีข้อมูลฝั่งหนึ่งจะบอกว่านะครับซาล่าเนี่ยค่าเหนื่อยสูงมากๆเพราะว่าหากไปเจาะลึกแล้วนะครับเรื่องสัญญาโบนัสต่างๆของซาล่านั้นอยู่ในระดับนะครับ top 3 top 5เลยนะครับของยุโรปนะครับคือมันสูงมากๆนะครับมันไม่ใช่แค่ 350,000 ปอนด์นะครับจึงทำให้หลายคนมองว่าแบบเนี้ยสัญญามันสูงเกินไปนะสโมสรนั้นเนี่ยเหมือนกับว่านะครับจ่ายเงินเยอะไปนะครับไอคนที่อยากให้ต่อเนี่ยเพราะว่าไม่ใช่เงินพวกเองไงล่ะเลยสามารถอยากให้ต่อได้นะครับฟีบอกว่าเงินคนอื่นไม่เกี่ยวนะครับอยากให้ซาร่าอยู่นะครับก็ต้องเห็นใจในมุมของสโมสรบ้างซึ่งก็เป็นหนึ่งเหตุผลละกันนะครับที่มีการพูดมาแต่ถ้าเป็นในเหตุผลในส่วนตัวผมละกันเราต้องมองในมุมที่ว่าตอนเนี้ยเราต้องการอะไรจาก liverpool นะครับโอเคถ้าหากต้องการให้ประสบความสำเร็จด้านธุรกิจด้านการเงินการไม่ต่อสัญญาซาร่านั้นทำให้เขานั้น save เงินไปได้เยอะนั่นก็เป็นเรื่องจริงแต่มันก็มีมุมมองที่เสียด้วยเรื่องภาพลักษณ์ของสโมสรนะครับในอนาคตเนี่ยใครที่อยากจะมา liverpool ก็กลัวแล้วว่าถ้าอายุเกิน30จะถูกแบบนี้เหมือนซาร่าหรือเปล่าหากตนเองนั้นกลายเป็นตำนานของสโมสรหรือในแง่มุมนะครับภาพลักษณ์เชิงภาพลักษณ์ของ liverpool มันก็จะดูแย่ลงไปนะครับการขาดสตาร์หนึ่งคนนั้นมันเป็นอะไรที่เป็นผลเสียนะครับมากกว่าเรื่องเงินเลยด้วยซ้ำนะครับในแง่การตลาดมูลค่าการตลาดต่างๆมากมายซึ่งผมมองว่าจะมองในมุมนี้เป็นข้อเสียก็ได้นะสำหรับเงินที่ liverpool นั้นเนี่ยก็คือต้องการประหยัดนะครับและบางคนจะบอกว่าก็ liverpool save เงินไงก็คือเงินตรงเนี้ยมัน save ได้หลายบาทเลยนะทำไมต้องไปจ่ายคนคนเดียวในท้ายที่สุดแล้วสโมสรนั้นต้องใหญ่กว่านักเตะนะครับเพราะว่ามันก็มีหลายเคสที่นักเตะ liverpool นั้นย้ายออกไปสุดท้าย liverpool นั้นก็อยู่ได้ซึ่งจริงผมมองว่าไอ้บริบทตรงเนี้ยมันไม่สามารถเทียบได้กับประเด็นของซาร่าเพราะอย่าลืมว่าไอ้บริบทที่ว่านักเตะย้ายออกไปเนี่ยมันก็ไม่ได้สำคัญสุดท้ายสโมสรใหญ่ที่สุดไอ้ที่ย้ายออกไปเนี่ยมันก็เป็นนักเตะที่มันอยากจะย้ายออกจาก liverpool อยู่แล้วอย่างเช่นโอเว่นก็อยากจะย้ายออกอยู่แล้วคูตินโญ่อย่างเงี้ยนักเตะก็อยากย้ายออกอยู่แล้วนะครับและ liverpool ได้เงินเยอะด้วยนะมันก็สมควรที่จะขายแต่แตกต่างจากซาร่านักเตะไม่ได้อยากย้ายออกนักเตะอยากอยู่กับทีมต่อนะครับและเรื่องค่าเหนื่อยของซาร่านั้นที่มันสูงนะครับโอเคแหละมันสูงนะครับแต่ถามว่าคุ้มค่าไหมเพราะคุณไปดูผลงานของซาร่าในปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นการยิงการจ่ายนั้นคือสูงสุดที่สุดในทีมแล้วซึ่งถ้ามองจากตรงนี้เนี่ยมันก็คุ้มค่าแล้วนี่กับสิ่งที่เขาทำให้กับ liverpool นะครับคือลองมองในแง่มุมที่ว่านักเตะนั้นอยากอยู่กับทีมต่อนักเตะไม่ได้ต้องการทิ้งทีมนะครับด้วยฟอร์มของซาร่าในตอนเนี้ยมันก็เป็นฟอร์มที่ดีของเขาการรักษาสภาพร่างกายต่างๆนั้นยังสามารถเล่นต่อได้นะครับซึ่งมุมเนี่ยเป็นมุมที่เราก็ต้องมองด้วยว่าในแง่หนึ่งนะครับในแง่กีฬามันไม่ใช่แง่ธุรกิจแบบ 100% ในท้ายที่สุดแล้วอะไรที่ทำให้ทีมประสบความสำเร็จก็ต้องยึดในส่วนนั้นโอเคนี่ผมพูดแล้วว่าเรามองในมุมไหนมองว่าทีม liverpool นั้นต้องประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์เราก็ต้องมองในมุมที่ว่าเอาก็ต้องต่อสัญญาซาร่าสิแต่นะครับเรามองมุมที่ว่าก็ต้องธุรกิจประสบความสำเร็จนะมีเงินนะครับหรือว่าต้องอยู่ได้ตัวเองแล้วก็ต้องมองในมุมว่าไม่ต่อสัญญาเพราะคุณนั้นจะเอาในแง่ธุรกิจนะครับซึ่งถามพวกเราในแง่มุมของแฟนบอล liverpool นะร้อยทั้งร้อยนะครับอยากจะได้อะไรมากกว่ากันล่ะแน่นอนนะครับก็อยากได้ความสำเร็จของสโมสรแต่ก็ใช่ว่าจะบอกว่าการต่อสัญญาซาร่าทำให้ทีมนั้นล่มจมไปเพราะอย่าลืมว่าก่อนหน้านี้ liverpool นะครับเพิ่งปล่อยมาติบกับทางด้านเตียโก้คันตาล่าไปใช่ไหม2คนรวมกันเนี่ยเกือบ 300,000 ปอนด์แล้วนะที่ liverpool save ได้ต่อสัปดาห์นะครับเอาแล้วเงินตรงเนี้ยมันไปไหนกันนะครับอย่าไปนับเลยดิวเคียซ่า คือสัญญาค่าเหนื่อยก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับอีกทั้งนะครับค่าตัวก็น้อยมากๆฤดูกาลที่ผ่านมา liverpool ขายนักเตะไปเยอะนะครับได้เงินมาเยอะมากๆเลยคือมันเป็นจุดที่ได้เยอะนะในการที่จะสามารถทุ่มนะครับให้กับ3ตัวนี้ได้หมายถึงทั้งซาร่าฟานไดแล้วก็เทรนต์อาร์โนหรือถ้าเป็นกรณีที่แบบแย่เลยแบบโอ้ยมันต้องแบบตามงบอะงบมันไม่พออ่ะ3คนเนี่ยคุณก็ต้องมาไล่เรียงกันเลยว่า3คนนี้ใครมีความสำคัญมากกว่ากันในเรื่องการต่อสัญญานะครับถ้าสำหรับผมนะสำคัญมากที่สุดต่อให้ผมบอกว่าควรต่อซาร่าแต่ผมมองว่าสำคัญมากที่สุดนั้นก็คือฟานไดเพราะว่าเป็นแกนกลางนะครับในแดนรับของทีมนะครับคนที่2สำคัญผมมองว่าเป็นซาร่าเพราะว่าเป็นตัวรุกที่สำคัญเป็นตัวจัดสินผลแพ้ชนะของทีมได้แล้วก็คนสุดท้ายคือเทรนต์อาร์โนนะครับคืออาร์โนถามว่าเก่งไหมก็ประมาณนึงนะครับถามว่าสำคัญไหมก็ฐานะเยาวชนขึ้นมาสำคัญนะครับแต่มันไม่ได้สำคัญที่สุดเท่า3คนนี้ถึงแม้อายุน้อยที่สุดก็ตามเพราะ liverpool นั้นก็มีคอนเนอร์แบดลี่ที่สามารถขึ้นมาได้เนี่ยแหละมันก็เป็นการเรียงลำดับความสำคัญนะครับในเมื่อมี choice นี้สมมติถ้า choice เนี่ยคุณต้องใช้เงินจริงๆคุณก็ตัดเทรนต์ไปเลยก็ต่อฟานไดกับซาร่าก็ได้มันไม่ใช่เรื่องที่เสียหายอะไรขนาดนั้นมันมีทางเลือกมากกว่านั้นนะครับไอ้มุมแฟนบอลที่บอกว่าต้องเห็นใจสโมสรนะเรื่องเงินต้องนู่นต้องนี่อันนี้คือมองในมุมที่ว่าปกป้อง FFG ผมเป็นคนนึงที่เคยปกป้อง FFG นะก็คือเอาที่เขาทำก่อนหน้าเนี่ยมันดีจริงๆแต่ไอ้มุมมองตรงเนี้ยไอ้เรื่องการต่อสัญญาผมพูดตั้งแต่ต้นซีซั่นแล้วว่าการต่อสัญญาซาร่าฟานไดและเทรนต์อาร์โนเนี่ยจะไปโทษว่าเพราะว่าคล็อปลาออกเลยทำให้มันยืดเยื้อมาถึงฤดูกาลสุดท้ายงานมันยากเกินไปสำหรับริชาร์ดฮิลจะไปบอกว่าฮิลนั้นไม่ดีไม่ได้อ้าวเลยที่ผมพูดแหละครับว่าแล้วอย่างนี้จะจ้างริชาร์ดฮิลมาทำไมในเมื่อคุณจ้างใครคนหนึ่งมานะครับก็ต้องการให้ประสบความสำเร็จนะครับตามที่คุณนั้นจ้างมาถ้าแบบนั้นไอการไล่โค้ชเนี่ยมันก็คงเป็นเรื่องที่ประหลาดแล้วในเมื่อโค้ชทำไม่ดีไอ้นี่เหมือนกันนะครับเรื่องการต่อสัญญาทำไม่ดีก็ต้องไล่ออก feel แบบนั้นผมไม่ได้หมายความว่าให้ไล่ตอนนี้นะแต่อธิบายยกตัวอย่างให้ฟังซึ่งในท้ายที่สุดก็อย่างที่ผมพูดแหละครับว่ามันอยู่ที่ว่านะครับจะมองในมุมไหนถ้าคุณนั้นต้องการประสบความสำเร็จต่อไปการต่อสัญญาซาร่าเนี่ยมันก็เป็นทางเลือกที่ดีผมไม่ได้หมายความว่าต่อสัญญาซาร่าแล้วมันจะสำเร็จเลยแต่คุณมองด้วยโอกาสในตอนเนี้ยมันเป็นนักเตะ key man นะครับเป็นนักเตะที่สำคัญยังไงมันย่อมดียิ่งกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ได้คิดในมุมในเรื่องการเงินนะครับซึ่งอย่างที่ผมพูดว่าเราเป็นแฟนบอลน่ะเราจะไปคิดจุดนั้นทำไมมันเป็นจุดของฝั่งผู้บริหารที่เขานั้นจะต้องทำนะครับและสถานการณ์ของ liverpool มันไม่ได้แย่ถึงขนาดที่ไม่มีเงินน่ะมันมีเงินนะครับแต่เพียงแค่ว่ามันอยู่ที่ว่าต้องการ manage ยังไงเท่านั้นเองในท้ายที่สุดแล้วมันก็ขึ้นอยู่แล้วแต่มุมมองอย่างที่ผมพูดในคลิปนี้นะครับซึ่งหลายคนมองว่าเฮ้ยพูดแบบนี้ไม่กลัวทัวร์ลงดราม่าลงหรอผมก็พูดตรงๆเลยว่านะครับจริงๆก็ไม่อยากโดนทัวร์โดนดราม่าหรอกแต่อันนี้เราพูดตามแบบว่าในแง่มุมแฟนบอลนะครับว่าสิ่งที่มันควรจะเป็นน่ะจริงๆตั้งแต่แง่มุมในเรื่องการซื้อขายฤดูกาลนี้แล้วโอเค liverpool ฟอร์มดีแต่เราก็ต้องชมในตัวของอาร์เนอร์เว้ยที่ทำทีมได้ขนาดนี้แต่คุณแทบไม่ได้เสริมทัพให้กับเขาเลยและนี่มาในแง่มุมการต่อสัญญา3คนน่ะไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่มันควรจะจบไปแล้วสักคนนึงแต่เนี่ยมันไม่ได้จบเลยนะครับและนักเตะก็พูดเองว่าสโมสรนั้นไม่ได้มีการยื่นสัญญาให้กับพวกเขาเลยนะครับแม้แต่คนเดียวจุดนี้มันก็เลยทำให้เป็นจุดที่เป็นเรื่องที่ลำบากละกันนะของ liverpool ในฤดูกาลนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการต่อสัญญาและทุกคนที่เห็นกันบ้างครับเกี่ยวกับประเด็นพวกนี้ก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ